พักผ่อนเพื่อมีพลังนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้วันจันทร์แล้วกลับมาทำงาน Are you ready? กลับมาทำงานนะคะ กลับมาทำงานได้แล้วทำงานอะไรงานที่รักงานแห่งหัวใจนะคะ อะไรที่คุณชอบทำอ่ะนะอย่างคุณหนุ่ยเวลาขนาดคุณหนุ่ยไปเที่ยวนะคุณหนุ่ยยังคิดถึงการถ่ายวิดีโอคิดถึงการสอนนะเพราะว่าบางทีไปเที่ยวนะมันหลุดไงคะมันโฟกัสไม่ได้มันทำได้เหมือนกันแต่ทำได้น้อย คุณหนุ่ยก็จะคิดถึงนะคิดถึงบอกแฟนว่ากลับบ้านเถอะเพราะว่าอยากสอนนะนี่คือ passion เพราะว่าแค่ได้ทำมันคือความสุขนะคะดังนั้นเพื่อนๆลองถามตัวเองค่ะลองทำอะไรดูหลาย ๆ อย่าง แล้วพอทำแล้วมันมีความสุขนั่นแหละคือ passion ของคุณนะแค่ได้ทำอ่ะคือกำไรอยู่กับมันอย่างมีความสุขนะคุณหนุ่ยไปไหนก็คิดถึงการสอนคิดถึงการอยู่หน้ากล้องนี่คือ passion ของคุณหนุ่ยเหมือนกันนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็ทำนะคะงานที่เรียกว่างานแห่งหัวใจหรือ passion ค่ะและสุดท้ายนะคะคุณจะมีความสุขที่สุดแล้วเงินทองหรือจักรวาลจะส่งสถานการณ์ผู้คนนะคะมารุมหัวช่วยคุณเงินทองชื่อเสียงตามมาแน่นอน ด้วยความรักคุณหนุ่ยเพจอาจารย์หนุ่ยสอนแก้ปัญหาชีวิตบาย